อ่าสวัสดีครับทุกคนครับทุกคนครับสวัสดีครับก็คือวันนี้นะครับก็คือ อ่าสมาชิกในบ้านอยู่กันครบหมดทุกคนนะครับก็เลยจะมาทำอ่าน้ำผลไม้กินนะครับ น้ำผลไม้นะก็คือ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
อันนี้จะมีสาลี่นิดหน่อยแอปเปิลนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆวันนี้เราเราตั้งใจทำอ่าน้ำบีทรูท
อ่า
เนี่ยตั้งตั้งใจทำน้ำบีทรูทนะคะ
มีบีทรูทแล้วก็มีแครอท
จ้าแล้วก็มีแครอท
มีก็
พอดีมีใช่พอดีมีสาลี่กับแอปเปิลอยู่นิดหน่อย
สาลี่แล้วก็แอปเปิลนะฮะ ครับผมแล้วก็มีเลม่อนนะครับเลม่อนช่วยชูรสนะฮะให้ให้รสชาติเขาดีขึ้นนะครับ
จ้า จ้าเดี๋ยว lemon
เราก็จะได้กินน้ำผลไม้ที่แบบสดๆเลยนะครับโดยสารอาหารเนี่ยยังครบถ้วนอยู่เลยนะครับและเครื่องนี้นะฮะอ่านี่คือพระเอกของเราเลยนะครับเรา ก็ได้เครื่องทำน้ำ อ่าไหลออกมาแล้วนะฮะ เนี่ย สีแดงไม่เป็นไรเสียงดังไม่เป็นไร สีแดงก็คือเป็นน้ำบีทรูทนะฮะส่วนกากของเขาอะจะเอาออกจากตรงนี้นะฮะ กากของเขานะครับ นี่ คือกระบวนการทำงานของเขานะฮะ ก็ค่อยๆหยิบลงทีละชิ้นสองชิ้นนะครับ นะค่อยๆหยิบลง คือเราตัวนี้เราจะไม่ไม่ใช้น้ำตาลเลยเนาะก็คือจะเป็นความหวานจากพวกผลไม้พวกอะไรต่างๆนะฮะถ้าเกิดว่าใคร ใครที่จะเปลี่ยนนะครับทำเป็นแนวหรือว่าพวกสับปะรดหรือ อะไรก็ได้นะที่มันแบบรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ยจะดีมากเลยนะฮะจะได้ความหวานของพวกผลไม้ตัวนั้นออกมานะครับและที่สำคัญนะฮะตัวนี้มันจะเป็นเครื่องสกัดเย็นด้วยไหม อ่านะฮะจะเป็นเครื่องสกัดเย็นด้วยนะครับ นี่ นะครับกากเขาคือจะไหลออกมาจากตรงนี้นะครับ แยกย่อยออกมา
มันเป็นเครื่องเล็กสำหรับแบบครัวเรือน เล็กๆทำแบบสกัดง่าย
สำหรับสกัดเย็นเนี่ยสกัดเย็นเนี่ยคือจะได้แบบ สารอาหารแร่ธาตุจากพืชผลไม้ของเราเนี่ยครบถ้วนนะฮะเพราะว่าการสสกัดเย็นเนี่ยเครื่องพวกนี้นะครับเขาจะบดช้าๆนะครับเขาจะไม่ไม่ได้ปั่นเร็วนะฮะ ก็คือจะเป็นการบดช้าๆนะครับถ้าปั่นเร็วๆนะความร้อนก็คือจะเข้าไป ทำลายสารอาหารบางตัวนะครับจาก ผลไม้ที่เราปั่นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต่างกันนะครับ นี่คือแครอทแล้วนะครับแครอทผสมลงไป นะครับ โอ้น้ำน่ากินมากเลยทุกคน
บีทรูทมันจะแน่น
เออน้ำน่ากินมากเลยนะฮะ
บีทบีทรูทมันจะแน่นกว่าแครอทเนื้อมันอะ
ไอ้
เวลาเราสกัด
ไอ้พวกเนี้ยสามารถเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม
ได้
เสียดายจังเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะเออพวกกากมันเนี่ย
อันนี้เหรอ ทำปุ๋ยเออทำปุ๋ยอย่างเงี้ย
เอาไปกินอีกได้ไหม มันจะเป็นกากอาหารปะ
บางทีก็แบบเหมือนเอาไปผสมแบบ ใส่ไข่เจียว <laughs> อะไรแบบนี้ได้อะ
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบอะ
พวกแครอทนะมันจะมันจะเป็นกากนะจะเป็นกากอ่าเหมือนจะเป็นกากแบบ มันหยดใส่ไอ้ผ้า
ไม่เป็นไร
เนี่ยนะครับมันก็คือจะเป็นกากแบบเหมือนเอาน้ำเอาอะไรออกหมดไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้นี่นะครับได้มาแล้วบีทรูท
จริงเราทำจริงๆเราจะแบบมีสูตรนะแต่อันนี้แบบทำเท่าที่แบบมีผลไม้ในตู้เย็นอะ
อืม คือแบบสีแครอทกับสีบีทรูทผสมกันแล้วแบบ สวยมากแครอทกับบีทรูทผสมกันอ่ะพอเสร็จแล้วตัวนี้คือเราทำกินกันภายในครอบครัวนะครับไม่ใช่แบบทำอะไร เราทำสนุกสนุกนะครับ อ่าโอ้โหดูสีแครอทกับบีทรูทผสมกันนะทุกคน สีสวยมาก อืมผสมกันแล้ว
ผสมง่ายๆแบบนี้ก่อนนะ
ไม่ได้ใช้อัตราส่วนอะไรมากมายนะ ผสมคือผสมไปเลยนะครับ ให้มันผสมเข้ากันแค่นั้นนะ ได้ใส่เกลือไหม ไม่ใส่ นี่คือเป็น cold press juice เลยนะครับ
เปียก
เป็น cold press juice เลยนะครับ
อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะให้แบบมีกลิ่นหอมนิดหน่อย
อ่า นี่คือตัวชูรสเลยนะครับ
เลมอนสวนเราเลมอนสวน
ก็คือเลม่อนที่สวนนะครับ เลม่อนที่สวนเราเลยนะ ก็คือแบบจะให้มีกลิ่นหอมๆของเลม่อนเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อื
ที่จริงถ้าเราใส่ไอ้พวกสาลี่อะไรแบบนี้มันก็จะมีความหวานเพิ่มความหวานได้
ม
หรืออาจจะใส่แบบเออสับปะรดอะไรอย่างงี้นะ แต่วันนี้เราตั้งใจทำบีทรูทเพราะบีทรูทได้มาเยอะ
อืม
จะก็เลยตั้งตั้งใจทำบีทรูทก่อน
อ่า นี่ก็เสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวทีนี้เอามาชิมลองดูกันเลยนะครับทุกคน โอ้โห ถ้าแช่เย็นนะครับ
อันนี้ผลไม้ผลไม้ก็
คงจะแบบชื่นใจเลยนะครับ
อันนี้ผลไม้ก็แช่เย็นแล้ว
เอ อเอานี่ผลไม้ก็แช่เย็นอยู่แล้วนะครับ นะครับ โอ้โห นี่คือใช้เลม่อนเลยนะครับ เป็นตัวชูรสแล้วกลิ่นของเลม่อนนะฮะ มีแครอทนะฮะ มีบีทรูท มีสาลี่ มีแอปเปิลนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะเป็น อ่า ให้ความหวานนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองชิมเนาะ อืม ทุกคนครับ แบบสดชื่นมากเลยเนี่ยนะครับ สดชื่นมากเลย ก็คือความหวานเนี่ยพอดีแล้วนะครับ แทบไม่ต้องเติมอะไรเลยนะ นี่ก็คือเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นนะครับ น้ำผลไม้สกัดเย็นนะฮะ เอ่อ ก็คือเนี่ยได้สารอาหารครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาไปลองทำที่บ้านนะครับ จะเอาไปลองทำที่บ้านนะครับ ก็ ลองได้เลยนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ ก็คือได้สารอาหารครบถ้วนเลยนะครับ และเครื่องนี้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องสกัดเย็นนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำผลไม้สกัดเย็นนั่นเองนะฮะ รับรองได้ว่าได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะ
อ่า ได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยนะครับ นี่คือเครื่องสกัดเย็นนะครับ เนี่ยผมลองชิมแล้วทุกคน อร่อยมากเลยนะฮะ คือลองชิมแล้วแบบ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะครับ รับรองนะฮะ ได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยนะครับ รับรองว่าไม่มีสารอาหารใดๆถูกทำลายนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแบบสกัดเย็นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอ เดี๋ยวผมจะกินชิมแก้วนี้หมดเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่เลยนะครับ อ่า เครื่องสกัดเย็นนะครับ ทำง่ายๆเลยนะ เราก็กินกันในครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ